การสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมเนาสุกูสุคนเมน,นี้พบกับขา้าพเระจอวีแล้วคนคิดลายาจอบหัวปอบผิวดำ <c oughs> ทันาทีทําการแสดงเมน,นี่นาพาพี่พ่อน้องมาเบ่งการเหตุการณเกษตรของอาเซียกี่นอนอ,อยู่อยู่หน้าเพื่นบสา,สานชาวนาเมน,นี่นี้ภาพทุกคนมาเบ่งวิธีการเหตุหวัวอาหารเสื้อเป็ดที่แบบว่าประยัดต้นทึน ไปในตู้พี่น้องเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายสบายดีเพี่นนะเจ้าเจ้าจ้าสวัสดีเนาะพี่น้องเออปัจจุบันเห็ดยังน้อโอ้ยโชยจนกล้วยรีบโอ้โอย้นกล้วยเช็ดยังต้นกล้วยนะโอ้ยเห็ดอาหารเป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 ็ดใหญ่เป็ดน้อยน้อยเป็ดน้อยโอ้อาหารเป็ดน้อยแต่ข่าวว่าได้นำเอาเป็ดน้อยสายพันธุ์ยังก่อนมะเ้ยงนะสายพันธุ์กากีคาเบล สายพันธุ์กากีคาเบลเว,ว่าง่ายๆภาษาบ้านเฮาว่าเป็ดเป็ดเก็บไข่บ่แม่นแงนโอ้เป็ดเก็บไขบ่บ,ขบ้านเฮาเนาะนำเข้ามาจากหลายตนะปิน่นสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบตคันทดลองบอ่หรือว่าเนทดลองคันทดลองเนาะบ่ท่านได้มีประสบการณ์ทางการเลี้ยงเนาะย่งยังโอ้แต่ว่าลองผิดลองถือเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นซอยต้นกล้วยเพื่อว่าจะไปผสม อาหารไ้เป็ปดกินเนาะขันตอนต่อไปการผสมจนในห้าสีห้เบิ่งน,น,นทุกคนเด้อนอพ่นังน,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 นอชอจนกลวยแล้วและะ้วก็กำลังสีเอามาผสมบดผสมกันหลายยางเผื่อเป็นอาหารให้เป็ดน้อยชุดนี้เนานะนี่คือบอลห้าสีผสมหัวอาหารแล้วกะ็มีละลายยางที ขอชี้แนะน้ำวิธีการผสมอาหารสูตรลุตต้นทืนในการเลี้ยงเป็ดครั้งนี้เนาะพี่น,นอ้องเนาะอันนี้แมนเครื่องบดเนาะพี่น,นอ้องเนาะเครื่องบดหรือว่าเครื่องผสมขนาดน,น้อยเฮาใส่ขอบขับ้ว่าชันซะเฮาสีเก็ดหัวอาหารสูตรผสมประหยัดต้นทืนในการเลี้ยงเป็ดครั้งนี้เนาะพี่น,นอรร้องเนาะส่วนผสมตัวที่หนึ่งพี่น้องนั่นก็คือในมาซลี ต้นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะต้นกล้วยที่ว่าห้ามาซอยซอยซับซับให้มันเป็นแผ่นแบบนี้เน้องเพื่นน้องที่ว่าตัวนี้ห้าซอยแล้วแล้วและห้าวชิมปลาสมอช่วรที่สองนาะพี่น้องเนาะตัวที่สองก็คือในมักเชอรี่แห้งเน้องหัวหน้าน้ำเชืมอเชอรี่แห้งใส่จักโลกฮะสองขวยสองขวยใส่ใส่ช่องถ้วยใหญ่ทำหำทำอ่อนเท่า้วฮะสาม ทำอ่อนซ้ำถอยนะเพียงเนาะตัวนี้สูตรสูตรผสมนะเพียงเด้อสูตรผสมปรฏยัดตนทืนในการเลี้ยงเป็ดกันนี่เพราะว่าทางโคนาเพิ่นเลี้ยงเป็ดพันไข่เนาะเพิ่นซื้อมาเลี้ยงทดลองเบิ่งประมาณสามร้อยหาสิบตเพิ่นเราทดลองเบิ่งยังบ่ทันมีประสบการณ์ในการเลี้ยงเพราะอาหารหมูตัวนี้อ่าอย่างที่สี่เนาะ,ะก็คือผัวหามูใส่เท่าไรฮะเท่านึงโอ้ใส่ถ้วยหนึ่งเนาะ ใส่ถุงหนึ่งพอประมาณหลังจากนั้นชะเหล้าเข้ากันชะเหล้าหรือว่าค้นน้อพี่น้องน้อชะเหล้ามันถั่วถึงแล้วก็ส่วนผสมตัวที่หาเนาะพี่น้องนให้เบิ้งก่อนให้เบิ้งก่อนการน้ำตาลเนาะการน้ำต้านไล่ไปได้ฮะการน้ำตาลแล้วแต่ชัยเบิ้งตามันอัตราส่วนมันใสายไล่มันกับมันจะมีรสหวานเนาะแมนตัวนี้เป็นย่างเ้าวจังใส่การน้ำตาลเนาะพ่อหน้าเนาะให้มันหอมให้มันหอมหวานมีรสหวานหน่อยๆเนาะ ให้มันแบบว่าดึงดูดให้เป็ดจะว่าอยากกินอาหารให้มันไล่ขึ้น,นนะพี่น้องและะ้วก็เกลือตัวที่หกเกลือใส่เกล,ลือประมาณกัมหนึ่งเนาะพี่น้องเนะาะใส่พอมันมีรสชาติให้มันมีสีอิน้นหวานเๆเค็มๆน่อยนึงเนาะและะ้วก็หอมจากกากน้ำตาลน,น้ำตอนนี้ก็ร่างผสมหรือว่าบดผัวอาหารพี่น้องบดจากที่มันันเป็ดเชนเป็ดเชน แล้วก็เฮาก็จะบดให้มันเป็นเป็นเม็ดน,น้อยๆพี่น้องเนาะอ่าในใน,ในกระโพดก็มันก็สิมุนแล้วก็ยกกล้วยก็สิมุนคือกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้หัวหน้าเพิ่นกําลังเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อคอยคอยอยากถามเจ้าว่าเป็นยังเจ้าคือบ่ใส่หัวอาหารี่ว่าเขาจเจ้าเฮ็ดมาสําเร็จรูปแล้วเป็นยังคือบ่ใส่ตัวนั้นมันแพงแม่นบ่แม่นอมันแพงแล้ว ต้องหาวิธีลดต้นทุนเพื่อจะได้การเกษตรเอาชีวิตรอดนะเพี่น้องเนาะลดต้นทุนคือกำไรให้กับผู้ค้าผู้ขายให้กับผู้เลี้ยงรถเตือนเตือนเพิ่มกำไรพี่น้องเอ้ยเนาะนี่จะให้เบิ้งแจ้งแพี่น้องนี่หลังจากที่บดมาแล้วนะเพี่นงน้องเอามียังเคล็ดลับดีๆาฝากพี่ฝากน้องกูดได้ที่ชดใจเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดหรือว่าการเกษตรบ้านเฮา อเอาให้การลดตน้นทุนได้ร้ายที่สุดพน้องเฮยเอาเฮามีหลายวิธีเนาะที่ว่าสอกผูจากยูทูบแน่พี่น้องแล้วก็เฮียนหูศึกษาเป็นไอตว่าตัวใดมันสีเฮาสียูรอดพี่น้องเห็ดเอ้าเนาะได้กำไรหลายๆเห็ดเอาคือตัวนี้เพิ่นหัวน้าเพิ่นว่าสูตรลดต้นทุนนี่ก็คือต้นกล้วยพี่น้องบริสุทธ์เนาะแล้วก็ ห้ามห้ามซื้อโลเท่าไรนะห้ามนะซื้อโลหน่งพันหซื้อโลหนึ่งหาพรอยกีบเนาะห้าเนาะแล้วก็ซาลีเดยซาลีโลสองพันาซาีโลจุดช่องพัหาแล้วก็กากน้ำตาลกากน้ำตาลกระตุกแสนแสนสามสิ ทุกทุกเจ็ดลิตรนะซ่าวลิตรตุกซ่าวลิตรเซนสามสิบห้าพันกีบพี่น้องเนาะแต่ว่าใส่ได้เป็นปีหมดเลยพี่น้องเอ้ยใส่ได้เป็นปีเผื่อชีวิตพี่น้องเอ้ยต้องใส่น้อยนึงเลยก็เอาหนามใส่พี่น้องเอ้ยโอ้ป้นหนามนะมาชันซะโอ้เพิ่นเพิ่นใส่ใส่เบวาชอกหาวิธีสิให้มันรุดตึ้มขึ้นมันเหนียวเลยโอ้มันเหนียวเทาจะเทาเพิ่มหนามแต่น้ำนอให้มันให้เพิ่มปริมาณไล่ขึ้นมาชันช้า ต,ต,ต้องหาวิธีอยู่หลอดพี่น้องเลยเพราะว่าสินค้าหรือว่าวัตถุดิบที่จะมาเห็ดนี่มันก็นกนแพงนะพี่น้องอถ้าว่าทีซื้อหัวอาหารก็ซื้อได้คือกันแต่ว่าต้นทุนมันจะสูงนะพี่น้องอแต่ว่า,าต้องซอกหาวิธีการลดตน้นทุนนะพี่น้องหลังจากที่บดหัวอาหารแล้วพี่น้องตอนนี้เขากำลังสิพากันไปเกลือเนาะ จักเป็ดจักหานพี่น้องสารพัดการเกษตรเบิ้องนี้พี่น้องเบิ้งนี่โอ้ยหลายอี่านี้พี่น้องแซวแซวอยู่พี่น้องเลยสามร้อยห้าสิบโตพี่น้องโอ้ยพี่น้องมาเบิุงนักกันพี่น้องกำลังกินพี่น้องเลยอ่าขายอาหารน้องกับที่กันอันจักอาทิตย์อะไรนี่พ่อนาสี่อาทิตย์พี่น้อง น่อลูกเป็ดเป็ดเป็ดเก็บไข่บานเท่านี่ล่ะสี่อาทิตย์พี่น้องบอกง่ายๆเป็นชั่เดือนหนึ่งน่อแต่ว่ามีกั้นใต้น้ำบ่อขนาดน้ามาอนุบาลนี่ยใต้อยู่อบัวร้ายใต้บัวรายน่อประมาณหนึ่งประมาณหนึ่นเปอร์เซนี่นมาแแรกว่าควนจะตายดอกไฟเนาะเพื่อความพุกุล นนก็นี้เพิ่งกำลังเลี้ยงทดลองเบิ้งเน้มน,น้าวเพราะท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงเต็๋ไข่เนาะเพื่อจะเอาการเห็ดเหยื่อตัวจริงเห็ดไปนำ้ำทิพาดไปน้ำกับบวับวบัเป็นยังพี่น้องใต้มุ้งชิดช่องโตเนาะคือว่ากาเรื่องปกติเนาะจำรับเนาะใต้ชิบชองชิบชองโตพี่น้อง ัเพราะว่าจำนวนเป็ดกับชามลอยห้าสิบตัวผมซื้อมาคาดว่าจะเดือนจะได้เก็บไข่นี่ฮะสี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนจะได้เก็บไข่อย่างในนอนพี่นอ้องบาดแหล่ตอนมันเก็บไข่จิ๋หนอ่อยคอยสิมาถ่ายวีดีโอให้พี่นอ้องทุกคนเบิ่งอีอกเนาะพี่น,อนอ้องเนาะหุ้ยหยากกันกินพี่น้องเลยแต่วันศรัทธ เอาที่นี่ก็แล้วกันพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากกดไรกดแช่ในเด้อพี่น้องเดอ้อทางส่องหรือว่าทางเฟซบุ๊กแฟนเพจนำเย็นทาวังเผาพี่น้องอ่ะ